หอ,อไหมครับหอมครับน้องครัโอถึงโรงยันต์แล้วครับ เตรียมตัวลงนะครับ,รบสวัสดีครับ,รบไไหหมหม พี่เดียวพร้อมหรือยังคะวันนี้แม่แมงจะไปรับน้องๆนะคะก็จะฝากให้พี่แคทอาบน้ำให้พี่เดียวก่อนนะคะฝาก้วยนะคะน้องแคทได้เลยค่ะพี่เดียวพร้อมยังพี่เดียวคะพี่เดียวพร้อมมากเดียวพร้อมค่ะโอ้โหดูพี่เดียวทําหน้าดีใจนะเนี่ยพี่เดียวใช้ตัวนี้เลยนะคะพี่เดียวะมาเนี่ยอืออะไรมาใช่ไหมคะพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวครับพี่เดียวน้ำหุ่นดีกว่าเน้อฝากน้ำหุ่นให้น้องนะคะ สปา,ข,สปาขนพี่เดียวนะคะนี่คือเคล็ดลับในการดูแลขนของพ,พี่เดียวนะคะคพิเศษให้เลยพี่เดียวพี่เดียวไม่ต้องเกาก็ได้พี่เดียววันนี้วันพี่เดียวกำได้ดีเลยเนาะ <vertices> ใช่ไหมพี่เดียว รอน้องมาแต่เมียนอนอกับไม่เช่นไไม่กล้ามาดูฝัเต็มไเปิดมเดียวเดียวเป็นเด็กดีเยรอนี่เงแบบนี้รอเลยเก่งจังเลยคะสบายไหมคะจะทบาะไรเจไหม มือนยมอกแดงลหะคะมือน้อยมอกแดงแม่พี่แคสสวยยนะคะสรหล่อฮะขนมรลบหล่อเด็กมาอาบน้ำใช่ไหมคะ โอ้หอมแล้วหอมสะอาดชื่นใจเตรียมตัวกลับบ้านกันได้คะ่ะเดี๋ยวน้องซอกลับจากโรงเรียนนะคะลูกพี่จะหอมพี่จะแบบน้ำมาใช่ไหมพี่เดี๋ยวจะปกลิดนะแต่ว่าริร๊กต๊ะ I'm <coughs> going <coughs> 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 <coughs>